ก็สำหรับ EX Shanks นะทุกคนซึ่งมันออกยากมากนะครับ ว่ารีสัก 5 ID จะออกไหมนะครับ ก็สำหรับ rate drop ก็ตั้ง 0.200% เลยนะทุกคน ซึ่งออกยากมากนะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่น ออกยากมาก <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปสัก 5 ID นะครับทุกคนลองเปิดนะ ว่าจะออกหรือเปล่าสำหรับการรี ID ในครั้งนี้ กดยกเลิกไปศูนย์นะทุกคน กดไป เอ้ยแชงตั้งท่าอยู่นะทุกคน ตอนนี้ก็เสียงดังมากนะครับ รบกวน อุ้ยได้ทองมาแล้วทุกคน แถวบ้านเสียงดังมากเลยนะครับ อุ้ยธงทองด้วยทุกคนจะออกเปล่า โอ้ยโกบ27นะทุกคน อุ้ยภูทองนะ แต่ว่านะทุกคนเราลุ้นกันจะได้อะไร เอ้ยสายมา อ้ายตัวกระโปง <laughs> ออกมาเป็นลูฟี่2 ปีทุกคนตัวเก่ามาก ลองใช้สูตรนี้กดข้ามไปเผื่อมีออก เอ้ยออกมาเลยไหมทุกคน แต่ตัวกระโปงนะทุกคน สูตรผม <laughs> ถ้าเกิดว่าได้ตัว สีดาวมาก็กดข้ามเลยแบบนี้นะ ก็ อย่างที่เห็นนะทุกคนเกลือมาก <laughs> ก็ รีได้นะทุกคน เพราะว่ามันการันตีตั้ง4 ดาว1ตัวนะสำหรับ50เพชรนี้นะ เดี๋ยวรอให้มันตั้งค่านะทุกคน รอศาสตร์ กดไป ศาสตร์ไป เออแชง ออกอะไรบ้างทุกคน อุ้ยนามิมากับซันจิ เฮ้ยธงทอง เอ้ยไม่ใช่กล่องทองทุกคน เฮ้ยธงทองด้วย ลุ้นทุกคน32 GR เปล่า อ้าว27เฉย ธงทอง เออเรือทำไมไม่เอา32 GR เพื่อน อุ้ยวันนี้ก็รีกันตาย <laughs> ทำคลิปสายรีนะทุกคน ใจเย็นพวกเสียงดังเกินไปแล้ว เฮ้ยสายโลมาไงเพื่อน โอ้ยตัวกระโปกด้วยตัวสเต็ปด้วยทุกคน เออได้ทุกคน ก็ได้มีฮอกนะครับทุกคน ก็มาแล้วทุกคนสำหรับ ID 2นะทุกคนที่ผมไปรีมานะครับ <laughs> ได้อะไรบ้างนะเดี๋ยว ดูแชงนะทุกคนว่าจะได้เปล่า ID นี้นะ ID ที่2นะทุกคน กดยกเลิกไปก่อน อีแชงมาแล้ว เออเคาน์เตอร์ไปที่แชงบอก เฮ้ยแฟรงกี้มา อุ้ยดีดีทุกคน ลุ้น32หรือเปล่า โอ้ยธงทองเหมือนกัน สุดยอดเพื่อน เออแฟรงกี้มากับซันจิมาอ้าวโกบ14โอ้ย <laughs> เกลือแน่เลยทุกคน อุ้ยปูแดงด้วย สายวิ่งมาฝั่งนี้บุกมาเจ้านี้สายวิ่งมาชอปเปอร์ไป อุ้ย เจ้านี้มนุษย์เงือกไปแล้วสายวิ่ง ทาชิไปสายโล่ตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้ จนภูเขาไปแล้วสายโล่ เดี๋ยวนี้สายโล่นะคน คอนเดอร์ดอนคีกอะไรไม่รู้นะทุกคน ก็แฟรงกี้นะทุกคนอุ้ยสายวิ่งมาทุกคน โอ้ทุกคนดีอยู่นะ มันแรงอยู่นะตัวนี้ แต่ก็ เล่นยากสมัยนี้นะทุกคน กดไปกดไปขี้ค้านลุ้นแล้วทุกคน เอ้ยครั้งนี้จะมาเปล่าแชงมาไหมเพื่อน นามิมานี้นามิมาล่อนะทุกคนกับโซโลนะ ธงทองมา32 GR เพื่อน ขอ32โอ้27โอ้ย ลุ้นกันนะทุกคนก็มีลุ้นอยู่นะอ้าวผู้แดงวันนี้ เราต้องลุ้นตัวอื่นนะทุกคน สายหมัด เจ้านี้ก็สายโล่ ตัวอะไรจะเป็นสีดาวทุกคน สายโล่ไป อุ้ยสายหมัดวันนี้แช่งมาเปล่า <laughs> ลุ้นกันโอ้ย โอ้ทุกคนใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะแจกนะทุกคนสำหรับหนวดขาว อุ้ยมาอีกทุกคนสายวิ่งวันนี้ ขอตัวเก่งๆซันจิวันนี้ก็ได้อยู่ทุกคน ก็มาแล้วนะครับทุกคนสำหรับ ID 3 ที่ผมไปรีมาแล้วนะ แต่รอ skill 2ของแชงนะทุกคน นี่ skill 1ไปแล้ว skill 2ไปซาร์เพื่อนซาร์จบพอดีทุกคน ลุ้นกัน ที่ผมรีมานี่ยังไม่ได้โกบ32 GR เลยนะก็ตอนนี้ก็ธง กล่องสีดำนะทุกคนก็อาจจะเกลือได้14 GR อุ้ยเกลือแน่เลยทุกคน เฮ้ยแต่ภูทองนะครับ เฮ้ยสายวิ่งวันนี้เดี๋ยวกดข้ามนะทุกคน เฮ้ยโกลเด้นวีคด้วยทุกคน เฮ้ยไอดีดีนะทุกคนกดข้ามไปเผื่อมีตัวอะไรออกเอ้ย ลูฟี่วาโนะนะครับทุกคนออกมา กดไปเลย แข่งเคาน์เตอร์ไป เคาน์เตอร์วันนี้ก็สาดไปดีสวย อุ้ยมาผ่านนี้ก็ดีนะทุกคนอุ้ยแต่กล่องไม่ทองอะทุกคนเสียดายอะทุกคน ธงก็สีแดงอีกโอ้ย32 GR ทุกคน ขอภูทองก็แล้วกันเพื่อนอ้าวภูแดงวันนี้โอ้ย น่าจะแช้งไม่ออกนะรหัสนี้ <laughs> ทุกคน เฮ้ยสายโลไปอารูบิด้านะมั้ง สายมา เจ้านี้คือผมรอกดข้ามอยู่นะทุกคน กดข้ามไป อุ้ยจะมาตัวสุดท้ายเหรอเพื่อน น่าจะตัวสุดท้ายทุกคนสีดาว เอ้ยสายมา สายโลกนี้ก็ สายโลกนี้อุ้ยเทียนะทุกคนอุ้ยเล่นคู่กันได้อยู่นะกับโกลเด้นวิกนะ สำหรับ ID นี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ก็ตัวพวกสเต็ปเพนะทุกคนไม่มีตัว legend เลยนะ ก็สรุปก็สำหรับคลิปนี้ก็คือว่าออกยากมากนะครับทุกคนมันเป็น EX อะครับทุกคนก็ตามคลิปเลยนะทุกคนก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน